สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้า ฟังไทยฟังลาว แล้วก็เมืองนอกน้ำเด้อจ้าเด้อ วันนี้มากินปลาจุ่มจ้า โอ้พี่น้อง
อย่าไปขี่ไส้นะ
คอยนั่งนี้นะ
อืม ขี่ไส้นะอย่าไปตัว
ปลาจุ่มเป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้องหุ่นหุ่นเบิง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  ปลาจุ่มปลาจุ่ม อันนี้ น้ำจิ้มจากแก้ววาซาบิจากแก้วแก้ว แต่แซ่บป่ะโอ้บ่เห็นหรอกพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อบ้านใจกาด้วยครับ มาแล้วมื้อนี้น่ะที่หายไปโดน
บ่ได้ไปใส่จ้า
เบิ่งผัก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  ผักกระบอกกันหลาย
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันเด้อ
เด้อพี่น้องปุ่นโอ้ยพี่จังไหนจะเห็นนี่ละผักละกะเส้นนี่ ผักกะละกะเส้น
ผักแล้วก็เส้น
ไว้พี่
แล้วก็สิเป็นเส้นพี่น้อง
ปลาปลาปลา
อืม กับแจ่ววาซาบิ
ใส่แจ่ววาซาบิน่ะ
นี่
แล้วก็แจ่วนี่เด้คือบ่อ่านให้พี่น้องมันนำแหน่ แจ่วนะ เห็นบ่ บ่เห็น
เกือบขวมพี่น้อง
แล้วไปนะหน่อยนึง คือเบียดแล้วก็ เออสละ
เจ้าหึงแก้วปะ มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันจ้า
ได้ได้
แซ่บๆน้ำกันจ้า
หัวไหมพี่
กับเสียหน่อย
แจ่ววาซาบิน่ะบ่ถึง
อืม
เอออันนี้ละ
แล้วก็ควม
บ่ควมดอก เอาออกกันบ่วง อืม
ใช่ปะ
แซ่บพี่น้อง
ไม่แก้ววาซาบิต้องซอสพริกสดใส่น้ำด้วยจ้ะพี่น้องมันแซ่บ จ้าจุ่ม มาจ้ามามากินน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บ
แซ
แซ่่บ
บๆเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง
อืมเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง อากาศร้อนกินแล้วมันร้อน
น้องไปแซ่บตื่มกันบ่
อืม
ปลาเฮากะนี่ ซอยละเรียบร้อยเฮากะจุ่ม ไปเลย จุ่มลงไปเลย
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ตอนนี้ไง จุ่มลงไปเลย โอ้ยอันนี้ยังตอนใหญ่พี่น้องบุญ
อืม
เลยเบิ่งหางนี่ เลย เลยไปเลย มันขีบบ่ได้ดอกมันสุกแล้ว จะได้เอาซ้อน
เนี่ย
ซ้อนตักแล้วคีบได้อยู่วะ
อันนั้นบ่อันนี้ลองตักนะ
เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ดใส่เห็ด
อืม
เข็ม
แซ่บน้อง
เห็ดเข็มเห็ดเข็ม จุ่มปลา วาซาบิเน้นๆ
ต้องจุ่มกับวาซาบิเท่านั้นเลยจ้ะพี่น้อง
คีบบ่ได้ไหม
อืม
มันสุกละคีบบ่ได้ นี่พี่น้องคันมันสุกแล้วบ่
อืม
มันคีบบ่ได้ อืมตอนนี้สุกแล้วไปตอนใหญ่แฮะ ยังนี่เนาะ
อร่อยค่ะพี่น้อง
ลุยไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยางคอยขาดยางขาดตัวยางไว้เนี่ย
อย่างนี้ใส่ไหม ในห้อง
อืม มื้อนี้มากับอีแก้วจ้ะพี่น้อง
ใส่แบบ อย่าง
เด้ยางอยู่เก้าอี้เด้ เก้าอี้วางอยู่นี่ อยู่ห้องน้องทิว
มากับอีแก้ว
ยางอยู่ห้องน้องทิววาง นี่บ่เอาหน้านี่ก็ได้มั้ง
อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง
เออมื้อนึงกิน มื้อนึงจับจุไว้บัดนี้นะ
กินให้น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องว่าโอ้เป็นตาแซ่บนี่ เนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะพี่น้องนี่วาซาบินะเขาเฮ็ดแบบนี้ สูตรนะ บ่
สูตรบ่คือไผพี่น้องวาซาบิข่อยนะ
เฮ็ดแบบใดเดี๋ยวสิเอาลงแบบลงใต้คลิปให้เบิ่งเลยพี่น้องว่าเฮ็ดแบบใด สูตรอันนี้ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เนื้อย่างซีฟู้ดเฮานี่แหละ
วาซาบิขึ้นดังแท้
ไว้บ่ต้องพูดถึง ใส่กับบักพริกน้ำเข้าไปแล้วโอ้ย
แล้ว
ใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้อง
น่าจะขึ้นดัง
มันขึ้นดัง
มันขึ้นดังหึ่นๆเนี่ย
มา มาแซ่บๆกันคำใหญ่
เอาผักลงแม่เจ้าน่ะ อืม
อืม
น้องข่อยว่าแปลกอย่างหนึ่งมื้อเนี่ย
ผักกวางตุ้ง อันนี้ก็แซ่บ แต่อย่างหนึ่งคือ
ตัวอุ่นอัวบ่อยู่พี่น้องตัวอุ่นอัวบ่มาอุ่นอัว
มันอยู่อยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่อุ่นรัวมันอิ่มละ
แต่มากก็มาเด้อพี่น้อง
ผักเลยเนาะใส่เป็นแบบ